สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องป้องปายแฟนคลับ FC ครับ โอ้ย พอแต่มาฮอดครับ มาอีกแล้ว สบายดีสปป.ลาวนะครับ มางานพ่อใหญ่นะครับ บุญแจกข้าวหาพ่อใหญ่ได้บาดนี่ เมื่อก่อนนั่น วันอาทิตย์ก่อนนี่มาอันส่งสการเพิ่น บาดนี่เพิ่นก็เลยแจกข้าวนะครับ หม่องเก่านะครับ นี่แขวงสะหวันนะเขตคือเก่านะครับพี่น้อง เฮ้อ รถข่อยไปจอดไสล่ะ คนละคันตัวหนึ่งว่าบ่แม่นทะเบียนคนละอัน <laughs> หลงรถแล้วเด้ พ่อยืงรถไปไสนี่ กระเป๋าเทิงรถ ห้วย กระเป๋าข่อยอยู่เทิงรถเด้นั่น สบายดีพ่อบ้าน
สบายดี
มาอีกแล้ว แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
โอ้
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์เดียว อาทิตย์เดียว ใส่ละผู้เฒ่าผู้โตเฮา พี่น้องมานำกันกับบักหลายเลย เอ้า กินข้าวกินน้ำก่อน แม่ใหญ่ที่ แม่ใหญ่เตี้ย กินข้าวกินน้ำก่อน โอ้ย นี่ เห็นบ่ เขาเจ้ามีกะปิพร้อมเด้ เน็ตนี่ใส่เน็ตบ้านเพิ่นเลย สบายดี สบายดี สู่ผู้สู่คน สบายดี อ้าวโธ่ เฮ็ดอีหยังอันนี้ แนวกินกับข้าวปุ้น พุ้นน่ะ เฮ็ดเป็นถุง เป็นถุง เป็นห่อ เป็นห่อไว้คือดีแท้ แน่ ตำบักหุ่งกับหม่องเก่าอีก แต่ผู้ตำผู้ใหม่
ผู้ตำงามกว่าเด้อ
เออ ผู้ตำงามกว่าเก่าอยู่ว่าซั่น เอา เอา พุ้นน่ะ
ผู้ตำงามกว่าเก่าได้
อันใส่ผู้อัน ผู้ตำผู้เก่าเสียไปแล้ว
หายหนีเลยเด้
หายแล้ว หายแล้ว
ผู้ใหม่มาแทนน่ะ
ผู้ใหม่มาแทน เป็นตาแซ่บขนาดเลย
แต่สิได้กิ๊กได้เกิ๊กอีหลีบ่หาเด้อ
เนี่ย จังสิเอากิ๊กอีกอยู่
เอากิ๊ก
เอาไอ้นั่นกิ๊กมาหน่อยๆ เอากักโลด
เอากักโลดเนาะ กักก็ได้
เอากักไปเลย อ้าวโธ่ กินข้าวแล้วบ่ไอ้แม่ทั้งเนี่ย ไปกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ กินข้าวกินน้ำแล้วกาดพักผ่อนตามอัธยาศัย ซุมนี่กำลังมาฮอด กำลังลงจากรถมา เอากินข้าวก่อนเฮา เข้าไปเบิ่งทางในนะ โอ้ ตำบักหุ่งแม่ เอาไปใส่นี่
เอาไปหั่นแหละ
โอ้ย ขอบใจ ขอบใจหลาย
ๆ ดีใจตำบักหุ่ง เอามาให้มาประเทศลาวดูๆ เด้อ
แม่นแม่นแม่นจ้า แม่นแม่น เขาว่าจั่งซั่นล่ะ
เอาอันนี้ค่ะ
ว่าจะได้ลูกสาว โอ้ย สบายดี ลูกสาวข่อย ยิ้มบุ้ยๆ เลย กินหยังล่ะทางนั้น โอ้ย ติบข้าวจะได้มาติบใหญ่แท้ลูกสาว กินข้าวแล้วบ่ลูกสาว กินแล้วเนาะ เอา กินแล้วก็กินซั่น เบิ่งติบข้าวเพิ่น นึ่งแล้วก็มาใส่ติบบักใหญ่นี่เนาะ โอ้ย อายตรวจๆ เลย โอ้ย ติบใหญ่ซื่อๆ ตัวเนี่ย ติบข้าวขี้ตั๋ว ผู้สาวจกติบข้าวอยู่บ่อยๆ อยู่ ติบข้าวขี้ตั๋ว แม่นบ่อีหลอย ข้าวบ่มี จ้า ว่าจังไหน เอาจื่อถามมาเบิ่งดู คันว่าจื่อบ่ได้ นั่น จังซั่นแหล้ว <laughs> ใหญ่มาแล้วจั่งว่ากัน
หลานหั่นเด้ ปีแล้วจะเมื่อจะคนเลี้ยงหน่อย
เออ สิแม่นแล้วซั่นน่ะ มันน้อยเนาะตอนนั้นเนาะ ส่ำนี้อยู่บ่ข่อยเมือ
ส่ำนี้แหละ
ส่ำนี้เนาะ ข่อยเมือข่อยก็เข้าโรงเรียน ป.1 โลดเว้ย อีหยังนั่น จักรยานอีหยัง
ชาเย็น ชาเย็น
โอ้ ชาเย็น
ชาเย็น ชาเขียว
ยานาง ใส่แกงหน่อไม้ ใส่แกงหน่อไม้ เออ คันแม่
ใส่แกงหน่อไม้
เออ คันแม่ยายศรีลาวมาว่าบ่มี
แม่ยายศรี
<laughs> ดีตัวสมัยสมัยมื้อนี่ ปั่นเอาโลด
ใส่น้ำแข็งบ่
โอ้ ปั่นใบยานาง ใส่แกงหน่อไม้ติซั่น ใส่หน่อไม้อยู่ไสบัดนี้แกงแล้วบ่ โอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งบุกครัวก่อนพี่น้อง ก่อนสิเข้าไปในเฮือนมาบุกครัวก่อน บุกครัวก่อน มาเบิ่งแกงหน่อไม้หม้อบักใหญ่ ใส่ละเพิ่นถ่ายรูปให้เบิ่งกัน มีฮอดต้มไก่ต้มกาอยู่ไส ตัวเพิ่นถ่ายให้เบิ่ง บ่ โอ้
หม้อหน่อไม้เลย
นี่ยังไงข้าวเบื่อ โอ้โธ่ นี่หม้อแกงหน่อไม้พี่น้อง หม้อบักใหญ่เลย ปาดโธ่ เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งนำก่อน หน่อไม้หยัง หน่อไม้ไร่บ่ หรือหน่อไม้ธรรมดาบ้านเฮา โอ้ หน่อไม้เลี้ยง จ้า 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 มีบักอือ มีเห็ดหูหนู มีหน่อไม้ มีบักพริกหลอ โอ้ย คักหลาย อันนี้นึ่งอะไรเนี่ย โอ้ หมกไก่ หมกไก่ แซ่บบ่แม่ครัว แม่ครัว แซ่บบ่ เออ เฮ็ดเองแซ่บเองเด้เนาะ ผักกะแยง ผักกะแยงนา อันนี้เห็ดเข็มเอาไว้ใส่นำหลัง โอเค หม้อหยังแม่ทางนี่ อีแม่ว่า โอ้ น้ำข้าวปุ้น โอ้ ปาด หม้อต้มตัวนี้ เอา กินข้าวกินน้ำซะก่อนเฮา จ้า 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 พุ้นน่ะ ข้าวปุ้นมาอีกแล้ว ปุ้ย ข้าวปุ้นอย่างเดียวเลยบาดนี่คักเลย นี่ล่ะแนวแซ่บ แนวแซ่บ โอ้ พี่ทางในพี่ บ่ทันได้เข้ามาเบิ่งนำเพิ่น นี่บ่ โอ้ พ่อใหญ่ลาวคือได้นั่งบัลลังก์เท่แท้พุ้นน่ะ แนมไปพุ้นน่ะ จ้า สวัสดีครับ สบายดี อีแม่สุขุสุคน ฮอดแต่มาฮอดเดี๋ยวนี้ล่ะ ฮอดแต่ลงจากรถ <laughs> ฮอดแต่ลงจากรถ เออ ก็เลยมาเบิ่งแม่ครัวกำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ อีแม่ เข้ามาทางในผู้เฒ่ากำลังเฮ็ดอีหยังก่อครับ เพิ่นเอิ้นเฮ็ดอันต้นเงินบ่ อันนี้แม่นกองบุญบ่ เพิ่นเอิ้นกองบุญบ่แนวนี่ กองบุญเนาะนี่เนาะ นั่น พ่อใหญ่สิบู สองกองบ่ กองนั้นผู้ใดสั่น โอ้ ของแม่ กองนี่ของแม่ กองนี่ของลูกเนาะ เออ เอา กองบุญพ่อใหญ่สิบู พุ้นน่ะ โอ้ย เพิ่นคือได้บัลลังก์งามแท้ซะเด้ เฮือนเพิ่นคืองามแท้ซะเด้ เอา เฮ็ดบุญนำพ่อใหญ่นะครับ เก็บดูกเข้าธาตุ เว้าง่ายๆ กันบ้านเฮา หลายอยู่แม่ พุ้นเต็มโต๊ะอยู่พุ้น เทิงพี่น้องบ้านอีเติง เทิงอีหยังมาบักหลายนึงเด้ แต่ว่าเปลี่ยนกันมา ว่างหันยายสมกับยายไหม บัดนี้เปลี่ยนแล้ว ผู้บ่ทันได้มาให้มานำแหน่ซั่นดอก ก็เลยเปลี่ยนกันมา <laughs> จ้า พุ้นล่ะนั่งอยู่พุ้น ขามมุกครับแม่ เอารถมาคือเก่า รถไอ้เอื้องมาคือเก่า จะว่าปานเที่ยว อันปานเที่ยวทางเมื้อนาซั่นดอก ไวๆ อยู่ซั่นดอกว่า เว้นอาทิตย์หนึ่งมาอีกแล้ว ก็สิอัน คันมางวดหน้าก็สิมาเที่ยวแหละบัดนี้ จ้าพ่อ <laughs> มาแต่มาฮอด <laughs> เอา กินข้าวกินน้ำก็เด้อบัดนี้เด้อ ผู้เฒ่ากินข้าวแล้วบ่ แล้วแล้วว่าซั่น โอ้ นี่เด้ อัน เดี๋ยวขออนุญาตอีแม่เขามาเบิ่งหม้อต้มไก่ก่อน เพิ่นเห็นเพิ่นส่งรูปให้ เพิ่นส่งรูปให้ทางเฟซ เพิ่นว่าต้มไก่อีหยังก่อเจ๊ ไก่อีหยังก่อเพิ่นว่า โอ้ ไก่ตุ๋น เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังก่อ เฮ็ดข้าวเปียกบ่หรือเฮ็ดหยัง
ตุ๋นไก่ไว้เฮ็ดแจ่วให้คน
โอ้ย พุ้นน่ะ เป็นกระท้อเป็นกระตาเลย ปาดโธ่ สุกเปื่อยแล้วบ่นี่ กินได้แล้วบ่แนวนี้
ได้แล้ว
บ่ โอ้ เขาสับไว้ก็มี โอ้ เพิ่นส่งให้เบิ่งทางเฟซทางไลน์ซั่นนี่ นี่เด้ ไก่ ไก่ นี่ เพิ่นว่ามีไก่เด้อเพิ่นว่านะครับ ก็เลยย่างมาส่องเบิ่ง เป็นคือจั่งไก่พะโล้นี่ล่ะ อ่ะ มาฮอดมาถึงแล้วก็ขออนุญาตบาดคำลงคลิปสู่พี่น้องเบิ่ง คือเก่าคือเดิม สบายดี สปป.ลาว มาฮอดอีกแล้ว เที่ยวไปเที่ยวมายังว่าปานทางเมื้อนา
มาแต่คนมัน
นี่ครับ ในตู้นี่แม่นเลิศพอนี่ <laughs> เอา เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำ เดี๋ยวจังใดจังว่ากันคลิปหน้า คลิปนี้ขออนุญาตเอาส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ สบายดี สบายดี ปาด คนงาม เปิ้นเวิน เปิ้นเวิน เปิ้นเวิน